อุ๊ยตาสวยมากเลยค่ะ มันดูตาวุ้งวิ้งดีนะคะ Hi สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนวาดรูปทำกล่องสุ่ม Baby Three ตรุษจีนกันนะคะทุกคน เนี่ยรูปทรงก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะ ส่วนข้างกล่องก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะวาดเป็นภาษาโนนไปนะคะ โดยรูปที่เราวาดวันนี้ของจริงก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกเราก็เอากล่องมานะคะ ซึ่งเป็นกล่องที่เราทำไว้ตั้งแต่ EP 1ใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถไปย้อนดูกันได้เลยนะคะ เราจะใช้เป็นกระดาษ A4 1แผ่นและเอากล่องของเรามาวางไว้ข้างล่างแบบนี้ และเอากระดาษของเราทาบลงไปเลยค่ะ และเราก็จะรีดกรีดกระดาษตามรอยของกล่องนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะรีดไปทุกมุมเลย ที่เรารีดกระดาษแบบนี้ เพราะว่าตอนที่เราวาดรูปลงไปเราจะได้รู้นะคะ ว่าตรงนี้เป็นส่วนไหน เวลาวาดรูปเราจะได้ไม่วาดเกินด้วย เนี่ยพอเรารีดกระดาษครบหมดแล้วเราก็จะได้เห็นรอยแบบนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นรอยด้านหน้ากล่องและด้านข้างกล่องนะคะ แล้วก็มาวาดรูปตรงกลางแผ่นนี้ได้เลย เราก็จะเริ่มมาวาดตรง Baby Three ก่อนนะคะ หัวของน้องก็จะเป็นทรงแบบวงรีเลย แล้วก็มาเริ่มวาดโครงหน้าข้างในของน้อง แล้วก็ตามมาด้วยเอกลักษณ์ของ Baby Three เลยนะคะ ก็คือตรงหน้าผากตรงนี้ ตัวนี้น้องเป็นอาหมวยก็จะมีตรงมวยผมนี้หน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นระบายผ้าที่ครอบผมมวยของน้อง เติมรอยย่นตรงนี้หน่อย แล้วก็ใส่โบไปด้วยค่ะ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็วาดเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็หัวตรงนี้มันก็จะสูงขึ้นมานิดหน่อย ส่วนรอยเก่าเราก็จะลบทิ้งไปเลย แล้วก็เติมรอยย่นตรงมวยผมของน้อง แล้วก็ใส่โบเป็นอันจบค่ะ ต่อไปเราก็มาเริ่มกันตรงหน้าน้องแล้วนะคะ ก็วาดเป็นดวงตากลมๆของ Baby Three ไปเลย ทรงตาของน้องก็จะเป็นทรงตาเหมือนทรงตากดเติมจมูกวงกลมและเติมปากนิดหน่อย และเราก็มาวาดตรงขอบตาให้เข้มและเติมขนตาให้น้องด้วยค่ะ ต่อไปก็มาถึงดวงตาข้างในแล้วนะคะ ตาข้างนี้ของน้องก็จะเป็นรูปเหมือนเท้าแมวเลย ส่วนอีกข้างหนึ่งน่าจะเป็นรูปเงากระต่าย ต่อไปก็มาถึงตรงตัวเสื้อน้องแล้วค่ะ ตรงเสื้อตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นขนฟูฟูแต่ตอนนี้ก็ขอร่างเป็นโครงร่างไว้ก่อนนะคะ แต่มือของน้อง Baby Three ตัวนี้จะถือไอ้นี่อยู่นะคะ ไม่แน่ใจว่าในรูปนี้มันคืออะไร ลูกชิดหรือถังหูลูกกันนะ แล้วกลับมาวาดเสื้อน้องกันต่อเลยค่ะ วาดตัวเสร็จไปครึ่งนึงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโบอันใหญ่ของตรงเสื้อค่ะ แล้วก็มาวาดตรงกระโปรงของน้องได้เลย ตรงนี้ที่เราวาดอยู่ก็เป็นส่วนเท้าของน้องนะคะ เท้าของเบบี้ทีนี้ก็เหมือนกับเท้าของคนเลยนะคะเนี่ย มี5นิ้วเหมือนกันเลยเห็นในรูปเท้าน้องอาจจะดูไม่เท่ากันใช่ไหมคะ
ที่ แต่
เบบี้ทีตัวนี้น้องนั่งเอียงๆค่ะ ก็เลยทำให้ดูเหมือนข้างหนึ่งเล็กข้างหนึ่งใหญ่ เติมตรงขอบกระโปรงด้านบนของน้อง และเบบี้ทีหน้ากล่องตัวนี้หูน้องยาวมากๆเลยค่ะ เราก็จะวาดเป็นหูอันใหญ่และยาวไปทั้งสองข้างเลยนะคะ เย้ แล้วเราก็วาดตัวเบบี้ทีหน้ากล่องเสร็จแล้วนะคะทุกคน ต่อไปก็ยังเหลือพวกภาษาจีนข้างบนนี้ ไปวาดต่อให้เสร็จกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ได้ภาพร่างเป็นภาษาจีนมานิดนึงแล้วนะคะ ยังเหลือแต่วงกลมตรงนี้ ถ้าน้องๆคนไหนเขียนภาษาจีนแบบนี้ไม่ได้นะคะ แนะนำให้เขียนเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้ เขียนคำว่าเบบี้ทีง่ายๆไปเลย แล้วเราก็เขียนเสร็จแล้วนะคะทุกคน ตรงข้างหน้ากล่องเสร็จแล้วก็ยังเหลือด้านข้างกล่องนะคะ ข้างกล่องนี้เป็นอะไรที่ง่ายที่สุดในคลิปนี้แล้วค่ะ ก็คือเราจะเขียนเป็นภาษาหนอนไปทั้งสองด้านเลย เป็นไงดูแล้วง่ายไหมคะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาตัดเส้นด้วยปากกาสีดำกันเลยดีกว่าค่ะ พอตัดเส้นแล้วภาพของเราก็จะดูชัดขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเราไปลงสีตกแต่งให้สวยงามกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วเราก็ระบายสีตัว Baby Three เสร็จมาแล้วนะคะ ลงรองพื้นหลังข้างหน้ากล่องได้เลยค่ะ พอลงเสร็จแล้วน้องก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย เนี่ยพยายามทำให้เหมือนสุดๆแล้วนะคะ เดี๋ยวฝั่งด้านข้างกล่องเราก็ลงสีไปด้วยค่ะแท้เป็นไงสวยไหมคะทุกคน พอทำอันนี้เสร็จแล้วเราก็สามารถเอาไปประกอบกับกล่องที่เราทำไว้แล้วได้เลยนะคะ ขาดรูปแผ่นด้านหลังน้องๆไปวาดรูปแผ่นด้านหลังกันด้วย เดี๋ยวจะขึ้นรูปแบบให้ไปวาดกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปทำกล่องสุ่มนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ ส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ